วัสดีครับวันนี้มาเล่น Roblox ครับ
EP 2
EP 2ครับ ยาฮู
<laughs> ยาฮู
เล่นเกมนี่นะ
มียาฮูด้วยโอ้น่ารักจังเลย
เนี่ย
มันคือเกมอะไรครับ
เกมเนี่ยครับเนี่ย
มันทำอะไรได้ครับ
ก็ไม่รู้นะ
<laughs>
เนี่ย
อืม
ตู้ไหม
โอเคเราต้องบอกด้วยว่า เล่นแบบไหน เผื่อ my friend ดูเมย์ก็ได้เล่นตามได้ อันนี้ต้องรอใช่ไหม ใช่ไหมรอไหม ใช่ครับเฮ้ยมาแล้วโอ้ย
อุ้ย
มายัง
บอลเริ่มมาพอดี
โอ
ตอนที่จะมีมา
้ โห
โอเคอาการระเบิดเยอะ
เอาทิ้งเลย
อยากกินระเบิด เอา
<laughs> แล้วเคนจะแปลงร่างไหมเนี่ย
ไม่ได้มันจะระเบิดต้องให้ยิงใส่ปอดมันน่ะ ใส่ปอดมันระเบิด
อันนี้คือทำยามายิงใส่บอสใช่ไหม
ไว้ปอดมันตาม
อันนั้น นั่นคือบอสเหรอ
มา
ยิงหรือยังอะ
น้องเคการ ใส่ ว้าย
บอสอยู่ไหนอะ
ปอดมันตรงไหนโฮโห
เฮ้ยระวังอันนั้นคืออะไร
คือโซแหวะ อยากกล้ากิน
เฮ้ย
ก็ใจไว้เลยอ้า
แล้วยิงตรงไหนยิงไปแล้วเหรอ
นี่คือปืนนี่ ปืนใหญ่
อ๋อปืนใหญ่
ตอนนี้ก็ตายแล้วเนี่ย ยังตีปอดอยู่ ตีปอด
ทำยาเนาะ
ทำยายิงปอดมัน
อืม
บอกว่าที่เจอตายไหม ยิงมัน
นี่มีฟิชด้วย
เอ๊ะ กูเจอไม่แค่เอาฟิชมามันคิดทำร้ายฟิชแล้ว
ตุ๊กแกไปนั่นน่ะ เอ้าไม่ใช่นี่คาเมเลียนเนาะ
ใส่คำเรียนไปตายกินตาย
เปลี่ยนสีเลย
ตายปอนไม่เห็น กินเลย
อ้าวเคนกินเองเหรอ
เออ
เคน
เออตูนากิน ตูกินเป็น นี่นากินเองเอ้ย
เมื่อกี้เคนตัวเย่ไปแล้ว
ใส่นี่ใส่ระเบิดไป เว้ย ใส่ระเบิดไป
<laughs>
ใส่ระเบิดไป ใส่ระเบิดไปอีกเลยทำโปให้ตายไปเลย
ว้าวโอ้ยโอ้ย
ใส่ระเบิดไฟเยอะไปเลย
กี่อันแล้วเนี่ย
เยอะ ที่ปอยมันตรงนั้น พื้นไม้
ดูสิดูสิเดี๋ยวรอดูตอนยิงเนี่ยโอ้ยนั่นของเคนใช่ไหม
ปุ่ม
หุยระเบิดวิกเกอร์เลยใช่ไหมลูก กินเอาใหญ่ไปใส่อีกเนาะ อ๋ออันนี้คือเลือดของบอสใช่ไหมข้างบนเนี่ย
อือหือ
อืม
ใส่เขาโยน เฮ้ยนี่คืออะไรเนี่ย เฮ้ยนี่คือ ของแคทนี่มาจากไหนอ่ะ มันยังไง ลองใส่สิ เมื่อกี้จะลองกินดูอุ้ยกลายเป็นสีพิงค์
<laughs> เฮ้ย <laughs> คิดว่าจะเป็นยังไงโอ้
ลองกินสิลองกิน โอ้
<laughs> เป็นอะไรไปแล้วเนี่ยอุ้ย
เอ้ย
ตัวเย่เลย
ใช่เฮ้ยไม่ใช่พริก เอ้ย
เอาไปยิงใส่บอสสิ
ไม่ใช่เห็นพริก
เอาเคนกินเข้าไปอีกแล้ว
เฮ้ยมีพริกมา เฮ้ยนี่คือมือเติ้ล
<laughs> นูเดิลแล้วเหรอ
โอเคกินกว่า ไปก่อน วางพริกแหวะ กินตัวแย่อีกแล้ว
<laughs>
ให้มันระเบิดใครเนี่ย ใครมาไว้ตรงนี้เนี่ย
อุ้ยบอสใกล้จะตายแล้ว
ไม่ใช่ ต้องเอานี่ไว้ใส่สิ
ใส่ได้เลยเหรอไม่ต้องทำยาเหรอ ใส่ได้เลยปะ
เออ ไปก่อน ใส่ ระเบิดเยอะเลย เออ
ระเบิดเลย ใส่สมองดิ
ปุ่ม
สมอง
เอ้ยไม่ได้ปอดมันมา ปุ่มโอเค นี่บอกว่า นี่เป็นนากลัว
ถ้าบอสตายแล้วถ้าบอสตายแล้วเคนจะได้อะไรบ้าง
จะตายหนึ่ง
เยอะไหม
ก็ไปก่อนคิดสิ
อ๋อถ้าเกิดว่าบอสตายจะได้เงินเหรอ
อือหือ
ได้เงินเยอะไหมครับ
เอื้อคินโดนไปวัน ไป
หืม ไม่ได้ไม่ได้เราเล่นเกมอยู่
ปุ่ม
อัดวิดีโอ สำคัญก็เอามาให้ดูตรงนี้ดิ
เอื้อ ว้ายบ่อยกันจะตายแล้วอุ้ย ลบตรงให้ลบ
นี่ไม่ได้ซอยที่บ้าน ไหนวะ อยู่ไหนวะอ้าวหาย วะ วิวอตก็จะตายแล้วใหม่ได้สลับไป
นี่มันแอบอยู่ ริ้วมันอยู่ตรงเนี้ย เป็นไหนหรือว่าไดโนเสาร์
ใหม่ น้องกลัวก็ไป
ไม่นะ
ใกล้แล้วใกล้จะตายแล้ว
ว้ายบอยกันตาย
ตายแล้วเปล่าเนี่ยตายแล้วใช่ไหม
เอาขินยิงสโตนไป
ไหนอะไหนเงินอยู่ไหนอะ
แต่ว่าต้องให้ออกเข้าใหม่
อ๋อจะเงินจะเข้าเองเหรอ อันนี้คือเคนทำ quest สำเร็จแล้วเหรอหรือยังไงมันเป็น quest ไหม
นี่มันมาเลย ต้องใส่นกสินกที่ปอตายแล้ว ต้องให้ทำนี่เลย ที่ลองกินสิ มันจะเป็นแบบไหน เวะ
ลูกอัดคลิปเล่นเกมอยู่
เยี่ยวราดผมเกลียดเลยอ่ะดิ บอกแล้วให้เปลี่ยน ไม่ต้องกลัว
เดี๋ยวขึ้นมาเก็บให้ไม่เป็นไร
มันเก็บให้แล้วลิเวอร์
อุ้ยใส่นกไปแล้วจะเป็นยังไงหรอ
นี่แกเคนใส่ฟิชไปด้วย
เดี๋ยวลงมาโอ้โห
อุ้ย
เฮ้ยมีพริกด้วย
เคน ตัวระเบิดเลย
เฮ้ยยังไม่ตายเลย เอานี้ใส่
ใส่อะไรไปอีกใส่อะไรไปอีก ใส่เบิร์ด
ก่อน จะไปแกล้งเพื่อน ใส่ หูไป
โอ้ย
ก็ใส่ระเบิดไป ก็ใส่นี่
สมอง
มาปอก
อุ้ย
yes
เป็นยาสีไว้เลย
ไปแกล้งเพื่อนกูเอาเพื่อนอยู่ไหน
เพื่อนคนไหน
เพื่อนเนี้ยเอา ไปเพื่อนเป็นตัง แกล้งเพื่อน
เองจับไอ้อะไรนะเข้ามาในกรงนี่ดิเองมันชื่ออะไรนะ ชูก้าชูก้า ชูก้าไปไหนนะชูก้า
อาจจะ กดดีกว่า
เองชูก้าไปไหนแล้ว เห็นชูก้าปะ
ลูกอัดคลิปเกมอยู่
ก็กินกินต่อ
เออลองกินเองสิ
ตีหนึ่ง ตีหนึ่งแล้วไม่นอน
เออ
เฮ้ยตัวระเบิดเลยอะนะเป็นแคนนูเดิลเลยRyuKen
ตีหนึ่งทำไมไม่นอน
พูดอะไรเยอะแยะ
ไม่ได้อัดเสียงเลยก็พูดได้ทำไม
เมื่อกี้เคนกินไปแล้วเคนกินเองเพราะเคนไม่ได้แกล้งเพื่อนเพราะหาเพื่อนไม่เจอ
กินให้เพื่อนไปแล้วก็กินกินต่อ เฮ้ยมันตัวไม่กินนี่
เออทำไมเหมือนเดิมเลยลูก หึ
วิ่งกว่า
เคนต้องเปลี่ยนสูตรแล้วไม่ก็ เคนอะเล่นในนี่ไหม
น้องใส่
เล่นเกมอะไรดี
เท้า ตีลาบ
นั่นอะไรหล่นนั่นอะ
ปลา ก็ใส่ปลา ก็ใส่เปิด กินเอาเปิดจากต้นไม้มา
หือ
ปิดทีวีเลยนะ
ไม่ได้
ไม่นอนแล้วลูก
ห้าม
เคนไม่เป็นไรลูกเดี๋ยวไม่ต้องดูเดี๋ยวนะเดี๋ยวมันไม่ได้ดูตัวเคน
ไม่ได้
ปิดเลยนะ
ถามดูสิ โอเคนะ
เองลูกไปที่ตรงนั้นน่ะให้ตายเถอะ
ไม่
ไม่เป็นไรนะ
เย
โอ้้ยเคนเป็นตัวอะไรเนี่ย
ตายก่อนตาย
เคนเป็นตัวอะไรครับ เคนเป็นตัวอะไรลูก
กินได้
อ่านแล้วไหม อยู่แถว
โอ้เอาไปเก็บได้เหรอ
เองทำไมลูกเข้ามาไม่ทันเหรอหรือว่าเองเข้าอยู่
แต่ว่าที่เก็บ
ลูกอัดคลิปอยู่ ถามอะไรกัน
ลองเอา
โคตร 10 รอบ
สิ แล้วก็นี่ยาไว้อีกเหรอ
กินเข้ามาหรือยัง โอ้ เป็นนูเดิลอีกแล้วนะ
มันคือยาไว้เนี่ย
เคนนั่นก็เป็นอุ๊ย
บิ๊กแวะ
อุ๊ย
ไว้นี่คือยาเอาซามันตรงเนี้ย
จะลองกินเหรอ
โอเคจะลองกิน ลองกินนี่อีกรอบสิ เฮ้ยของมัน จะเอาเนี่ย เจอเพื่อนกว่าจะเพื่อนเก่ง แกล้งเพื่อนอีก
หลังน้ำเลย
ไปแกล้งเพื่อนกว่า
จะมีเพื่อนกินไหม
ใช่ ไปคุย ไป
เพื่อนแปลงร่างเมื่อกี้
กดผิด
กินเองเหรอ
ที่กดผิด
กดกินเองเหรอ
ที่กดผิด ใส่ปูสิ ก็ใส่ขนมปัง แล้วก็ใส่นี่ ใส่
ใส่หู ใส่ขนมปังใส่เบิร์ด
แล้วก็กิน แหวะ
นี่คือกินก็จะกลายเป็นพริกเปล่าเมื่อกี้
เฮ้ย เฮ้ยนี่คืออะไร นี่แก้วนะ ผมใส่ไม่ได้ แหวะ กดซื้อสิ ก็ซื้อไม่ได้ เก็บเพื่อน เป็นคนนี้เก่ง ไม่แคท ปะเก็ตปุ๊บ เอาเฮ้ย เฮ้ยนี่คืออะไรนี่มันคิโม กินไป คิงกลายเป็นอันนี้
อืม
คิงกลายเป็นอันนี้
ตัวไม่ระเบิดด้วย นี่ตัวอะไรเนี่ย
ตัวในสปอนป๊อปใน
อ๋อจริงด้วยเคนรู้จักด้วยเหรอ
เนี่ย <laughs> ทำไมมันเป็นแบบเนี่ย เอาตรงให้นี้เอานี้ระเบิดมา
อันนี้แหละมันเท่ดี
อะไรเนี่ย เพื่อนมาให้อีกแล้ว อ๋อไม่แก้แข็งเก่งไงโธ่ กินเลย ฮ่า ฮ่าฮ่า
อ๋อ
เออ